สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเรียนเรื่องภูผากันต่อเลยค่ะ
ภูผา ภูผา มีพ่อ ภูผา มีแม่ พ่อให้ภูผา มาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา พ่อ แม่ รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผา รักพ่อ แม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ อ่านพยัญชนะ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอประตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ขอไข่ ผอผึ้ง สอเสือ หอหีบ งองู พอพาน พอสำเภา มอม้า รอเรือ ลอลิง อ่านเลขไทย หนึ่ง อ่านว่า หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง สอง อ่านว่า สอองอสอง สาม อ่านว่า สออามอสาม สี่ อ่านว่า สออีสีไม้เอกสี่ ห้า อ่านว่า หออาหาไม้โทห้า อ่านแจกลูก กออีกี จออีจี ดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปี ออีอี กออูกู จออูจู ดออูดู ตออูตู บออูบู ปออูปู ออูอู อ่านสะกดคำ ดี ดอเด็ก สระอี สะกดว่า ดอ อี อ่านว่า ดี รี รอเรือ สระอี สะกดว่า รอ อี อ่านว่ารี ปู ปอปลา สระอู สะกดว่า ปอ อู อ่านว่าปู ภู พอสำเภา สระอู สะกดว่า พอ อู อ่านว่าภู พา พอพาน สระอา สะกดว่า พอ อา อ่านว่า พา ลา ลอลิง สระอา สะกดว่า ลอ อา อ่านว่าลา ผา ผอผึ้ง สระอา สะกดว่า ผอ อา อ่านว่า ผา ฝึกอ่าน ภูผา มาหา ตาดู ปูนา อารี ดีใจ อ่านคล่อง ร้องเล่น เพื่อนภูผา ภูผา ดูแล ใบโบก ภูผา ดูแล ใบบัว ภูผา มีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก ช้างป่าน่ารัก ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าหนึ่งตัว ส่ายหัวไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสองตัว แกว่งหางไปมา ช้างย่างเหยาะเดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสามตัว ส่ายงวงไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสี่ตัว แกว่งขาไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าห้าตัว ย่ำเท้าไปมา